สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับ WANNA CHANNEL เนาะจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมปลาเนาะพี่น้อง อันนี้อันบ่อปลาจ้า สิให้พี่น้องมาเบิ่งละเบิ่งพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตงบ่จ้า จ้า ยามมื้อคืนก็สิมารวมตัวกันเด้พี่น้อง จ้า เห็นบ่ อันนี้ปลาหมอเด้อจ้า จ้า เป็นไดพี่น้อง สะออนบ่ โพดโพบ่พี่น้อง พุ้นนะพี่น้อง ใส่พี่น้องมาชมบ่อปลาจ้า นี่ไง ท้องแก่แดว่าแม่นตาย บ่แม่นตัวนี้ พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ โดดขึ้นนั่นฝั่ง หลายบ่พี่น้อง ปลาหมอ ปลาหมอ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าปลาเข็งเนาะ สะออนบ่พี่น้อง กำลังโตพอนป่นแล้วจ้า บางตัวก็น้อยอยู่ บางตัวก็ใหญ่จ้า ปลาหมอ ปลาช่อน ปลาดุก เอาไว้เป็นที่เดียวกันเลยจ้า พาพี่น้องมาชมซื่อดอกจ้า พาพี่น้องมาชมบ่อปลา ปลาช่อน อันนี้ปลาช่อนจ้า ปลาช่อน หอยนา คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ WANNA CHANNEL แหน่เด้อจ้า